ด้วยพลังแห่งความศักดิ์สิทธิ์และศรัทธาของพุทธศาสนิกชน ที่หลั่งไหลมาทั่วทุกสารทิศทั้งใกล้และไกล ซึ่งต่างก็มีจุดมุ่งหมายณสถานที่เดียวกัน นั่นก็คือหลวงพ่อผอมและแม่ตะเคียนแห่งวัดโพธาราม วันนี้รายการล่าเลขเด็ดพาทุกท่านมาอยู่ที่วัดโพธาราม ตั้งอยู่ที่ตำบลแพรกศรีราชา อำเภอสรรคบุรี จังหวัดชัยนาท ด้านหลังของเรานะครับ คือหลวงพ่อผอม พระพุทธเจ้าปางบำเพ็ญทุกกิริยา หรือปางทรมานกาย มีอายุเนี่ยราวประมาณหนึ่งร้อยปี โดยในอดีตเนี่ยมีแค่เศียรเท่านั้นนะครับ ซึ่งชาวบ้านเนี่ยช่วยกันปั้นส่วนตัวขึ้นมาประกอบ เพื่อให้มีความสมบูรณ์ยิ่งขึ้น เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักนะครับ หลวงพ่อผอมและแม่ตะเคียนนะครับ แห่งวัดโพสิตาราม กับพระอาจารย์ประหลัดสัญชัยอติพัทโท หรือพระอาจารย์เอกที่ทุกท่านรู้จักกันนะครับ
เรื่องประวัติของวัด ก็เริ่มย้อนความเลยแล้วกัน วัดเนี่ยก็สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยอดีตเนี่ยถ้าตามประวัติที่หลวงพ่อองค์ก่อนๆที่ท่านเป็นเจ้าวาดท่านก็ จะระบุเอาไว้เป็นลายลักษณ์อักษร วัดเนี่ยก็จะสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่สองก็ตั้งแต่ปีพศหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ดที่สร้างขึ้นมาตั้งแต่สมัยรสองก็จะมีอุโบสถหลังเก่าก็จะมีจิตรกรรมฝาผนังก็จะมีวัตถุโบราณมีหลวงพ่อหินเนี่ยอายุ พันสองร้อย กว่าปีที่จะเป็นของที่คู่วัดนี้มามีหลวงพ่อผอมท่านที่ประดิษฐานอยู่ใต้ต้นโพก็อายุประมาณสักราวๆร้อยปีก็แล้วก็จะมีทางด้านเรือเรือโบราณเป็นเรือแม่ตะเคียนทองเรือแม่ยานางอะไรเนี่ยที่ญาติโยมเขามากราบไหว้กัน ส่วนมากก็เรื่องสุขภาพ สุขภาพนี่ก็ได้อยู่แล้ว เพราะว่าเขาท่านโดดเด่น มะเร็งมันรักษาไม่หายเนาะ บางทีมันหายมันไม่ลุกลามอะไรอย่างเงี้ย ก็คือมันมันเรื่องพวกนี้มันก็เป็นไปได้ เราไม่รู้ว่ามันเกิดเหตุอะไร ถ้าถามมันก็เป็นเรื่องเหลือเชื่อ มีอยู่แล้ววันที่สองที่สามที่สี่ที่ห้า สามตัวท้ายสามตัวหน้าอะไรเงี้ยมันมีปกติสองตัวอะไรเงี้ยมีปกติอยู่แล้ว จริงๆดูเลขก็บางทีก็ถูที่เรือบ้างขูดเรืออะไรถูเรือที่เราเคยได้ยินนะนะ เอาแป้งไปลงบ้าง แล้วก็จุดธูปบ้าง บางคนก็เสี่ยงเซียมซีอะไรเงี้ย หลายหลายอย่างก็คือ คือแล้วแล้วแต่ดวงแต่ละคน
และวันนี้นะครับรายการล่าเลขเด็ดได้เดินทางมากราบขอพรหลวงพ่อผอมและแม่ตะเคียนแห่งวัดโพธารามครับทางรายการเนี่ยไม่พลาดที่จะมีเลขเด็ดๆมาฝากผู้ชมทางบ้านอย่างแน่นอนมาดูกันว่าจะเป็นสองตัวสามตัวตรงนะครับเดี๋ยวมารับชมไปพร้อมๆกันเลยนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีนะครับทุกทุกท่านด้วยนะครับนะก็วันนี้นะครับเรามาอยู่ที่วัดหลวงพ่อผอมนะครับหลวงพ่อผอมเนี่ยนะครับเขาดังในเรื่องของสุขภาพ แต่วันนี้ผมมานะครับที่เขาเรียกว่าเป็นเรือจีนแฟนเพจนะครับซึ่งอายุมากกว่าเนี่ย หนึ่งพัน กว่าปีนะครับอายุนะอายุของเรือนะครับ หนึ่งพัน กว่าปีนะครับคือผมเนี่ยผมไม่ได้มายืนตรงนี้เลยนะครับผมเพิ่งมายืนตอนที่ผมหน้าไลฟ์สดนั่นแหละแต่จากที่ผมยืนเนี่ยเหมือนไม่รู้ว่าแฟนเพจนะครับเราเรารู้สึกว่ามันมีคนนะอยู่ในนั้นนะครับจากที่เรารู้สึกเลยนะครับแต่ไม่รู้ว่ามันมีจริงหรือไม่มีจริงนะครับแต่ในที่เรารู้สึกเนี่ยเหมือนมีคนน่ะอยู่ในเรืออย่างที่บอกนะครับแฟนเพจเราก็จะมาขอเลขนะครับนะของหวยรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สิบหกนะครับอย่างที่บอกที่เนี่ยเขาก็ให้ถูกสามตัวตรงๆสองตัวตรงๆนะครับเราก็ไม่รู้หรอกนะครับว่าที่เนี่ยเขาจะให้หรือเปล่าแต่อายุเนี่ยของวัดตรงนี้นะครับอายุตั้งแต่รัชกาลที่สองครับซึ่งสถานที่ตรงนี้จากความรู้สึกนะก็เหมือนมันมีความแรงของมันนะแฟนเพจนะครับไม่รู้นะผมรู้สึกเนี่ยว่าเหมือนมีคนนะอยู่ในเรือไม่รู้นะว่าเป็นแม่ตะเคียนหรือว่าเป็นใครแต่อยู่เนี่ยมันไม่ใช่คนเดียวนะครับอยู่ในเรือกันเนี่ยไม่ต่ำกว่าห้าคนอันนี้พูดจากใจนะครับจากที่ตัวเองสัมผัสได้นะเหมือนเขาคิดว่าเหมือนเราอะมามาลบหลู่เขาหรือเปล่าอะไรเงี้ยผมไม่ได้มาลบหลู่นะแม่นะแต่ก่อนที่ผมจะรู้สึกได้มากกว่านี้แฟนเพจผมไปขอจุดธูปก่อนดีกว่าเดี๋ยวผมจะจุดธูปสิบหกดอกเนาะขอสถานที่ตรงนี้ก่อนนะครับอ่ะแฟนเพจนะครับใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยก่อนนะครับแฟนเพจนะครับอ่ะตั้งจิตอธิษฐานพร้อมกันครับสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินเจ้าที่เจ้าทางแม่นางธรณีนะครับเจ้าปู่เจ้าย่านะครับองค์ปู่ศรีโธองค์แม่ย่าสุตมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บริเวณนี้ทั้งหมดนะครับวันนี้ข้าพเจ้านะครับอาจารย์วชศักดิ์เลขบทนี้นะครับไม่ได้มาทำการลบหลู่สถานที่นี้แต่อย่างใดนะครับข้าพเจ้านะครับจะมาทำการขอโชคขอราบนะครับผมไม่รู้ว่าอยู่กันกี่คนนะนะครับผมขอโชคขอราบเนี่ยนะครับของคนบนเรือเนี่ยนะครับแต่วันนี้นะครับผมอาจารย์วชศักดิ์เลขบทนี้เนี่ยจะมาขอโชคงวดประจำวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหก หกสิบห้า ถ้าอยากจะให้โชคให้ลาภและจะอยากให้วัดเนี่ยโด่งดังนะแม่นะขอให้หวยออกนะครับสามตัวตรงๆสองตัวตรงๆนะครับงวดประจำวันที่สิบหกนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บริเวณนี้ทั้งหมดนะครับอย่าปิดกั้นนะครับเปิดจงเปิดจงเปิดจงเปิดนะครับนะขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บริเวณนี้ทั้งหมดนะครับจงเปิดให้โชคให้ลาภนะครับและก็อย่าปิดกั้นนะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่บริเวณนี้ทั้งหมดด้วยเทินสาธุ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 เดี๋ยวผมจะไปจุดธูปเก้าดอกเนาะนะครับขอแม่ตะเคียนก่อนนะครับอ่ะผมว่าตรงนี้แรงเหมือนเขา จะว่าเฮียนก็ไม่ได้เฮียนนะครับนะครับเหมือนเขาห่วงสถานที่มากกว่านะครับเหมือนเขาห่วงสถานที่เลยอะคือเขาไม่ได้เฮี้ยนแบบไปทำลายผู้คนอะไรอย่างนั้นนะครับแต่เหมือนเขาแบบผมพูดไม่ออกว่าแฟนเพจแต่แบบเป็นสถานที่ที่แบบแรงครับผมพูดแค่นี้แรงแล้วเรามาดูกันครับว่าเขาจะให้หรือเปล่าแค่นั้นแหละอ่ะใครแชร์คลิปนี้ขอให้ถูกหวยใครแชร์คลิปนี้ขอให้ร่ำรวยใครแชร์คลิปนี้ขอให้หมดหนี้นะครับอ่ะแฟนเพจนะครับตั้งจิตอธิษฐานพร้อมกันครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติบูชาจะมหาราชาสัพพะเสนหาอะระหังสัมมาสัมพุทโธมามายาตายาวดีวันชัยมรสีสวัสดีราโกนะโมพุทธายะสาธุสาธุนะครับองค์แม่ตะเคียนนะครับที่อยู่บริเวณนี้นะครับผมไม่รู้นะว่าแม่เนี่ยอยู่กับกี่คนนะครับผมอยากให้วันนี้อยากให้แม่เนี่ยนะครับแสดงอิทธิฤทธิ์ให้สมาชิกเนี่ยนะครับหรือว่าผู้ชมทางบ้านเนี่ยนะครับที่เขากดไลค์กดแชร์เนี่ยให้เขามีโชคให้เขาถูกหวยงวดประจำวันที่สิบหกนะครับนะสามตัวตรงๆสองตัวตรงๆนะครับข้าพเจ้าไม่ได้มาทำการลบหลู่แต่อย่างใดนะครับข้าพเจ้าจะมาขอโชคขอลาภนะมาจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภมาจุดธูปเสี่ยงทายมาเสี่ยงเซียมซีมามาจับปิงปองนะครับให้แม่ตะเคียนดลจิตดลใจนะครับให้ข้าพเจ้าเนี่ยนะครับให้ถูกตรงๆเลยนะสองตัวสามตัวนะนะครับใครแชร์คลิปนี้ก็ขอให้เขาถูกหวยใครแชร์คลิปนี้ก็ขอให้เขาร่ำรวยใครแชร์คลิปนี้ขอให้เขาหมดหนี้ด้วยนะครับสาธุสาธุสาธุอ่ะเอาเซียมซีเอาใหญ่มาแล้วครับมานะครับแม่อยากให้โชคอะไรเห็นในกองฉลากเนี่ยเขาจะให้อะไรแม่ล็อกมาเลยนะสองตัวสามตัวนะแม่นะนะครับอย่าแกล้งกันนะครับนะถ้าแม่อยากให้โชคอยากให้วัดเนี่ยดังแม่ก็ต้องให้โชคเขานะครับ โอ้ my god สอง เจ็ด สอง เจ็ด กับ หนึ่ง แปด ครับเลข ซี เอ็ม ซี คือสอง เจ็ด กับ หนึ่ง แปด นะผมทำไอ้ส้มฉุนมานะแม่ ห้า อี พี เขาไม่หลุดเลยแม่อย่าน้อยหน้านะครับให้ถูกเข้าไปสองตัวตรงๆสามตัวตรงๆนะสอง เจ็ด กับ หนึ่ง แปด นะครับอันนี้ผมเซียมเสี่ยง ซี เอ็ม ซี นะเดี๋ยวอันดับต่อไปนะครับแฟนเพจนะครับเดี๋ยวเราจะไปรูปก่อนเนาะนะครับไปรูปก่อนแม่เอาผมบอกอย่างนี้เลยนะแม่อ่ะแม่จ้องตาผมเลยจ้องตาแฟนเพจใครแชร์ให้เขาถูกหวยใครไม่แชร์ให้เขาถูกกินผมขอจับไปเรื่อยๆนะครับ แฟนเพจ คือเอาพูดตรงๆนะ เฮ้ย เฮ้ย อุ้ยอุ้ยขนลุกว่ะแฟนเพจอ่ะแม่จากที่ผมสัมผัสตรงนี้นะนะครับผมรู้สึกว่าคนที่อยู่ในเรือเนี่ยทีแรกผมเห็นไว้อะแฟนเพจนะครับประมาณกี่คนนะห้าคนใช่ไหมนะครับผมขอเดินรอบๆก่อนนะครับแฟนเพจนี่อ๋อนี่เรือครับนี่ครับเรือของเขาเป็นอย่างนี้เลยแฟนเพจนะครับเรือเมื่อสมัยก่อนครับ พันสองร้อย ปีนะครับขออนุญาตนะแม่นะนะครับอย่าถืออย่าสาอย่าโกรธนะครับโอ้ผมเพิ่งเคยมาอยู่ตรงนี้ครับตกใจเลย ผมขอส่องไปในเรือได้ไหม จริงๆขอส่องส่องส่อง ทีมงานเดี๋ยวเข้าไปส่องในเรือให้ผมหน่อยสิ แฟนเพจผมแบบ อ่ะ ผมรู้แล้วผมจะรูปตรงไหนนะ อืมผมขอรูปเลขก่อนครับรูปตรงนี้แหละหน้าต่างนะครับผมขอรูปตรงหน้าต่างนะครับแฟนเพจนะนะครับ ใครแชร์คลิปนี้ขอให้ถูกหวยนะครับใครแชร์คลิปนี้ขอให้ร่ำรวยใครแชร์คลิปนี้ขอให้หมดหนี้ครับด้วยบุญบารมีนะครับของแม่ตะเคียนนะครับขออนุญาตนะครับขออนุญาตเปิดขอให้อนุญาตเปิดขออนุญาตเปิดขอให้เปิดโชคเปิดลาภนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์บริเวณนี้นะครับนะไม่ว่าจะเป็นเจ้าที่เจ้าทางแม่นางธรณีนะครับสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินด้วยบารมีหลวงพ่อผอมนะครับขอให้แม่แม่ตะเคียนนะครับให้โชคงวดประจำวันที่สิบหกนะครับวัดสถานนี้จะได้โด่งดังนะครับนะจะได้มีแต่คนรู้จักนะครับแฟนเพจผมจะอ้วกว่ะแต่ผมรู้เลยว่าแบบแรงผมพูดเลยครับแรงครับแรงจริงครับเหมือนเขาพยายามที่จะแบบนะครับนะอยากจะมาขอโชคกับแม่นะครับมาช่วยทางวัดด้วยนะแม่นะเหมือนเหมือนเขาพยายามที่จะแบบเหมือนพยายามที่จะแบบเหมือนจะไม่ให้อะประมาณนี้นะแฟนเพจนะครับเหมือนเขาจะไม่อยากจะให้อ่ะแม่ผมไม่ได้มาที่ไม่ดีนะเหมือนเขาอะให้ผมมาตรงตรงหน้าต่างแฟนเพจนะครับแล้วผมเขาบอกว่าเขาจะให้ตรงหน้าต่างแต่พอมารูปจริงๆเหมือนเขาจะหลอก ขอตรงข้างบนมันแบบมันเห็นลางๆนะอ่ะแม่นะนะครับแม่อ่ะแม่นะอย่าปิดอย่ากั้นเลยแม่เอ๋ยตอนนี้ลำบากกันเหลือเกินนะอ่ะใครเห็นเลขอะไรครับพิมพ์ขึ้นมาเลย นะครับใครเห็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาเลยนะครับเห็นเจ็ดค่ะเห็นห้าค่ะอ่ะผมเห็นชัดเลยนะอันเนี้ยตัวยังใหญ่เลยเห็นตัวยังใหญ่เลยครับใครเห็นเลขอะไรบ้างครับคุณบุษบาบอกว่าอาจารย์เห็นหนึ่งห้าค่ะคุณแนนบอกว่าเห็นสามเจ็ดคุณธนกรบอกว่าเห็นแปดห้าคนเห็นแปดกับห้าเยอะมากนะครับเดี๋ยวผมจะบอกว่าผมเห็นเลขอะไรแต่ตรงเนี้ย พูดตรงๆนะ ตัวเนี้ยผมเห็นเป็นแปดเห็นไหมครับตรงเนี้ยผมเห็นเป็นแปดครับตรงเนี้ยผมไม่แน่ใจครับแฟนเพจระหว่างระหว่างหนึ่งแปดกับสองแปดนะครับตรงนี้นะผมไม่แน่ใจระหว่างหนึ่งแปดกับสองแปดแต่ถ้าหนึ่งแปดก็ไปตรงกับเลขกันนะนะเดี๋ยวเรามาดูเลขทูบเนาะอ่ะแฟนเพจครับเดี๋ยวเอาเลขทูบมาเลยครับแฟนเพจครับเดี๋ยวตั้งจิตอธิษฐานพร้อมกันนะครับอ่ะด้วยบุญบารมีนะครับนะของแม่ตะเคียนนะแม่อยากให้เลขอะไรนะครับก็ให้ออกมาเลยนะนะครับสามตัวตรงๆสองตัวตรงๆนะแม่นะอ่ะอันนี้ดอกที่หนึ่งครับอ่ะแม่จะให้เลขอะไรนะออกมาเลยแม่นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บริเวณนี้นะช่วยกันนะนะครับวัดนะครับของหลวงพ่อนะครับจะได้โด่งดังนะครับนะจะได้โด่งดัง ตัวแรกมาแล้วครับแฟนเพจเป็นเลขอะไรครับ แปดหรือเก้าหรือสอง ตัวแรกมาแล้วครับเก้าครับ หรือว่าเก้าแปดจะมางวดนี้แปดเก้า เก้าแปดห้า แปดคู่แล้วแฟนเพจจะมาเบิ้ลหรือเปล่าครับเนี่ยคือมาคู่เลยอะมาแล้วจ้ะแฟนเพจเก้าแปดห้ากับเจ็ดแปดอะไรเอ่ยนะครับแปดห้าจะมาจริงเหรอแปดห้าแปดเจ็ด เจ็ดแปดตรงกับเลขเด่นผมด้วยนะแปดเจ็ดห้าเออเนี่ยเจ็ดแปดห้า หรือว่าจะมาเก้าเจ็ดอีกแฟนเพจเจ็ดเก้าเนี่ยแม่ให้ออกมาเลยหางเดียวเนี่ยนะครับตรงๆกันไปเลยนะครับจะได้ไม่ต้องกลับจะได้ไม่ต้องเยอะนะครับออกมาเลยแม่นะครับคนจะได้มากราบแม่คนจะได้มาทำบุญกับหลวงพ่อผอม มาแล้วหัวกลมๆมาแล้วเลขอะไรแฟนเพจเจ็ดแปดหกหรือเปล่านะหกหรือสาม หรือมันจะออกแปดแปดกับห้าห้า อ่ะ เดี๋ยวเรานะครับแฟนเพจนะครับไปหมุนลูกปิงปองต่อ อ่ะ แม่นะนะครับให้มาเลยนะสองตัวตรงๆสามตัวตรงๆนะแม่นะ สี่ครับนะครับสี่ครับแฟนเพจนะครับตัวแรกคือสี่ครับตัวที่สองครับ สี่สามครับเอ๊ะแม่นี่เล่นอะไรหรือเปล่าเนี่ยแม่สี่สามอีกแล้วเนี่ย สี่สามนะครับแฟนเพจนะครับ สี่สามแปดครับแฟนเพจนะครับ ถ้าผมชอบนะเลขปิงปองเนี่ยผมชอบสามแปดตัวเดียวนอกนั้นผมก็แบบกลุ่มๆแฟนเพจนะครับถ้าเลขปิงปองนะผมชอบสามแปดตัวเดียวครับอย่างอื่นก็แบบผมว่าสี่สามออกยากสี่แปดออกยากถ้ามาก็มาสามแปดนั่นแหละถ้ามานะถ้ามามาสามแปดครับไม่แน่นะแฟนเพจนะครับเลขแปดเนี่ยเลขแปดมานะผมว่างวดเนี่ยเลขแปดมาเพราะว่าไม่ว่าเราจะเป็นหมุนลูกปิงเออปิงปองเนาะเลขทูบเราแปดหมดเลยนะอ่ะเดี๋ยวแอดมินเอานั้นมาเลยครับอ่ะ แฟนเพจครับ capture นะครับ อ่ะทุกคนครับตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ อี พี ที่ห้าสิบมาวัดที่หลวงพ่อผอมนะครับจังหวัดชัยนาทนะครับนะใครเห็นเลขอะไรนะครับไม่ว่าจะเป็นเลขธูปเลขปิงปองนะครับหรือว่าเป็นเลขเลขรูปนะครับนะอาจารย์จะสรุปนะครับคลิปที่ท้ายคลิปนี้นะครับอย่าลืมนะครับคนที่เข้ามาดูใหม่นะครับกดไลค์กดแชร์นะครับและกดฝาก subscribe นะครับในช่องล่าเลขเด็ดนะครับวันนี้เวลาเป็นสมควรแล้วนะครับขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีไม่มีหนี้ครับคุณมากครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย บริษัท รวย เจ็ดแปดเก้า จำกัด ผลิตและจัดจำหน่ายวัตถุมงคลต่างๆ สนใจติดต่อได้ที่ เพจ บริษัท รวย เจ็ดแปดเก้า จำกัด ไลน์ แอด แอดรวย เจ็ดแปดเก้าแปด หรือโทร ศูนย์ แปด แปด หก สาม หก ห้า สี่ หก สาม